สวัสดีค่ะ วันนี้ขอทำ pickapile นะคะ เกี่ยวกับหัวข้อว่า ความในใจของคนที่เรานึกถึง ที่เขา ไม่เคยบอกเรา นะคะ กองที่1จะเป็นกองที่อยู่ด้านซ้ายมือสุดนะคะ ให้เลือกขวดนะคะ ให้เลือกขวดที่ดึงดูดใจเรามากที่สุดนะคะ ขวดแรกคือขวดสีเหลือง ขวดที่2คือขวดสีชมพู และขวดที่3คือขวดสีเขียวนะคะ ขวดด้านซ้ายมือสุดคือขวดที่1 กองที่1นะคะ การอ่านเป็น General Reading นะคะ ขอให้ทุกคนรับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ เมื่อเลือกได้แล้วขอเริ่มเลยนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะ ความในใจของคนที่เรานึกถึงที่เขาไม่ได้บอกเรานะคะ ตอนนี้เขาเริ่มคิดว่าเขาควรจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็อดทนรอคอยนะคะ แต่เขาเนี่ยไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย จะทำให้ประสบความสำเร็จและสมหวังไหมนะคะ เขาใช้เวลาคิดทบทวนว่าทำยังไง จะเกิดความมั่นคงขึ้นได้ ความผิดหวังที่ผ่านมา เขารู้ว่า เรามีค่านะคะ เราเป็นคนที่เขา เป็นสเปคของเขาและเป็นคนที่เขาคิดถึงตลอดเวลานะคะ เขารู้สึกว่า เขานอนไม่หลับ นะคะ เขามีความหวังว่าสักวันหนึ่ง เขาจะได้กลับ มาคุย มาคบหรือว่ามีความสัมพันธ์ที่มั่นคงกับเรา นะคะ กรณีที่ไม่ได้คุยกันแล้ว เขายังรู้สึกคิดวนเวียน แล้วก็ รู้แล้วว่าเขาต้องการอะไร นะคะ เขาพยายามคิดว่าเขาจะทำยังไงให้เหมาะสม เขารอคอยวันเวลาและโอกาส ให้มาถึง ตอนนี้เขายังรู้สึกว่า เขา โดนบล็อก ไม่แน่ใจว่าโดนบล็อกหรือเปล่า เขาไม่สามารถติดต่อหรือไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะคะ เขาหวังว่าเขาจะทำอะไรได้ดีขึ้นมากกว่านี้ เขาจะต้องเป็นคนที่มีความชัดเจนมากกว่านี้นะคะ เขาอยากจะทำทุกสิ่งให้ประสบความสำเร็จ การทำครั้งนี้เขาจะต้องสละตัวตนหรือว่าต้องเสียสละบางอย่าง นะคะ เพื่อให้ได้ดังที่เขาต้องการ นี่คือสิ่งที่เขาไม่ได้บอกเรานะคะ ไพ่ให้คำแนะนำว่า พีชนะคะ ตอนนี้ให้เราเนี่ย ทำใจให้สงบอยู่กับตัวเองนะคะ ให้คิด ให้อยู่ณปัจจุบันและปล่อยวางทุกสิ่งนะคะ เมื่อเราอยู่ในภาวะสมดุล และถ้าเขาอยู่ในภาวะสมดุล คลื่นพลังงานจะจูนหากัน แล้ววันหนึ่งความสัมพันธ์ครั้งนี้จะกลับมา ที่เป็นความสัมพันธ์ที่ดีงามได้นะคะ จบแล้วนะคะ กองที่1นะคะ ไปต่อกองที่2นะคะ หรือคนที่เลือกขวดสีชมพูอ่อนนะคะ ความในใจของคนที่เรานึกถึงนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรเรา แต่เขาไม่เคยบอกนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกว่า เขามีความต้องการอยากจะสื่อสารกับเรามาก หลังจากที่เขาเงียบหายไปนาน มองความแตกต่างที่เกิดขึ้น และก็เคยเดินออกจากกันไป เขากลับไปนั่งคิดทบทวน ว่าสิ่งอะไรที่เขาต้องการ แล้วเขาก็คิดถึงความสุข ความสัมพันธ์ที่เคยมีมา เขาคิดว่าเขาจะทำอะไรได้บ้าง เขามีความรักความคิดถึงความผูกพันนะคะ เขาเห็นเราเนี่ยอยู่กับตัวเองได้มีความสุขได้ด้วยตัวเอง ถ้าเขาจะกลับมาแบบ ไม่จริงจัง เราจะยอมรับเขาไหมนะคะ เราจะยอมมีความสุขคบหาปฏิสัมพันธ์กับเขาไหม เขาจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ยืนยาวนะคะ เขาพยายามคิดทบทวนตลอดเวลา นะคะ เพราะว่าเราเนี่ย เป็นคนที่คลิกแล้วก็ถูกใจ ในตัวเรามีสเปคที่เขาชอบอยู่นะคะ เหมือนกับคุยกันแล้วคลิกกัน เขาคอยว่าเมื่อไหร่จะถึงโอกาสที่เหมาะสม จากความขัดแย้งที่ผ่านมา เขารู้ว่าตอนนี้เขาได้รับบทเรียนแล้ว เขาคิดทบทวนเรื่องราวเก่าๆนะคะ ถ้าเขากลับมาเราจะยอมรับไหม เขาคิดถึงอดีต นะคะ คืนวันที่มีความสุขว่าเราเป็นคนที่คอยดูแล แล้วก็คอยช่วยเหลือ คอยเป็นกำลังใจให้เขาอย่างสม่ำเสมอ ตอนนี้เขาคิดทบทวนแล้วว่า สิ่งนี้คือเขาต้องการ อย่างแท้จริง เขาอยากจะกลับมา ไพ่ให้คำแนะนำอะไรกับเราบ้าง ไพ่ให้คำแนะนำว่า Royal Heart นะคะ เราเนี่ยเป็นคนที่เวลามีความสัมพันธ์หรือว่าคบกับใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นฐานะเพื่อน หรือว่าเป็นความรัก เราก็จะเป็นคนที่จริงใจและจริงจังนะคะ ทุกสิ่งที่เราทำไปเนี่ยเรา ให้ด้วยความเต็มใจแล้วก็จริงใจ เพราะฉะนั้นเราก็คาดหวัง นะคะ ถ้าเขากลับมาขอให้เราพิจารณาว่า เป็นความสัมพันธ์ที่เสมอภาคหรือเท่าเทียมกันหรือเปล่า นะคะ ให้เราศรัทธาในสิ่งนั้น ให้เราศรัทธาในความจริงใจที่เรามอบให้ทุกคน ถ้าไม่ใช่คนนี้เราก็จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิต จบแล้วนะคะ คนที่เลือกกองที่2 ต่อคนที่เลือกกองที่3นะคะ หรือขวดสีเขียวนะคะ ความในใจที่เขาไม่เคยบอกเรานะคะ เขารู้สึกว่าตอนนี้เขาจะต้องทำอะไรสักอย่างนะคะ ให้ประสบความสำเร็จ เพราะว่าเขารู้สึกถึงความไม่ชัดเจน ไม่สามารถทำอะไรได้ ตอนนี้เขาอยากจะทำแต่ทำไม่ได้ ไม่ทราบว่ามีใครไปบล็อกเขาอยู่ หรือว่าเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ยังทำอะไรไม่ได้สักอย่าง อุปสรรคมากมายที่เกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นเรื่องครอบครัวนะคะ ที่เขาเนี่ยเคยทำผิดพลาดไปและทำให้เขาเนี่ยเสียใจ เขาคิดว่าสิ่งไหนตอนนี้เป็นสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดนะคะ จากความเจ็บปวดที่ผ่านมาทำให้เขาคิดทบทวนและนอนไม่หลับ เขาต้องการความชัดเจน เขาต้องการความมั่นคง เป็นการคิดวกไปวนมา เขาอยากจะทำอะไรบางอย่างให้เกิดขึ้นนะคะ การเริ่มต้นทำเขาคิดแล้วว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เขาต้องการจริงๆ เขากำลังรอคอยเวลา รอคอยโอกาส ถ้าคุณไปบล็อกเขาก็ให้เปิดบล็อกเขานะคะ แล้วก็เขาคิดว่าคุณมีค่านะคะ เป็นเหมือนคนที่เขาตามหามานานนะคะ เขาต้องให้ความชัดเจนและมั่นคงกับคุณ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะไพ่ให้คำแนะนำว่าเป็น unfinished symphony นะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ยังไม่จบสิ้นนะคะ ถ้าคนคนนี้เป็นเพื่อนหรือเป็นคนรักของคุณ มีแรงดึงดูดเข้าหากัน ไม่สามารถลืมกันได้นะคะ หรือว่าเราต้องทำงานร่วมกัน หรือว่าไม่เจอกันแล้วก็ยังรู้สึกผูกพันกันนะคะ ขอให้คุณเนี่ยคิดพิจารณาว่ายังเป็นความสัมพันธ์ที่คุณต้องการหรือเปล่า ถ้าใช่ ก็ขอให้คุณปล่อยวางทิ้งอดีตนะคะ แล้วก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ยืนนานนะคะ เพราะคุณมีแรงดึงดูดต่อกัน จบเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้ง3กอง หวังว่าคงถูกใจคลิปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ